สมาธิคือมีอารมณ์จดจ่ออยู่ในอารมณ์เดียวหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาเดินก้าวขาขวาพุทก้าวขาซ้ายโทก้าวขาขวาพุทก้าวขาซ้ายโทฝึกปฏิบัติภาวนาแบบนี้เป็นประจำทุกวันทิ้งการพยาบาทเบียดเบียนในความคิดของตัวเอง แล้วฝึกพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปการเสื่อมสลายแตกทำลายของทุกสิ่งทุกอย่างเรียกปัญญา ศีลสมาธิปัญญาทำให้เต็มรอบแล้วเราจะเข้าใจหลักอริยสัจสี่ได้ ผมมีคำถามหลายข้อ สวดมนต์นั่งสมาธิไม่เดินจงกรมได้ไหม ไม่ได้ แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้าเดินได้เดินเถอะการเดินจงกรมมีอานิสงส์มากทำให้เราสงบได้เร็ว จิตจะรวมกันเป็นหนึ่งได้เร็วมากเพราะนั้นลองไปฝึกเดินจงกรมดูนะบางทีนั่งอย่างเดียวก็เครียดคัดเกินไป เรื่องหวย อาจารย์บอกว่ามันเป็นโภคทรัพย์เก่าที่เราเคยทำไว้ผมอยากถามว่าแล้วถ้าเราไม่ซื้อแล้วเมื่อไหร่มันจะถูกแล้วไม่ถูกเมื่อไหร่ไม่ใช่เราเข้าใจผิด ถ้ามันมีเหตุปัจจัยในการได้มันไม่จำเป็นต้องได้ผ่านหวยก็ได้ นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยได้มรดกลอยๆมาก็ได้ เกี่ยวกับหวยไหมไม่ได้เกี่ยวเลยจู่ๆลูกไปทำประกันอะไรไว้ให้ก็ไม่รู้จู่ๆลูกตายแล้วประกันลอยมาเต็มเลยหลักล้านลูกไม่เคยพูดเลยหรือตัวเองเป็นเมียผัวไปทำประกันไว้ปรากฏว่าผัวเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุทำประกันไว้40 ล้าน ได้ไหมได้เรียบร้อยแล้วมันจำเป็นต้องหวยเท่านั้นไหมไม่จำเป็นจำไว้คนจะได้มันจะมีเหตุในการได้เสมอไม่จำเป็นต้องขวนขวายขวนขวายให้ตายก็ไม่ได้ มันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราไปทำโภคทรัพย์ด้านไหนไว้ไม่จำเป็นต้องไปสร้างมันจะมาของมันเองยิ่งไปสร้างนะยิ่งไม่ได้เพราะอะไรมันไปมีความโลภไงความโลภนี่แหละจะตัดกรรมวิบากที่ควรแก่การได้รับมันจะตัดกรรมตัวนี้ออก เพราะอะไรก็มันสร้างอกุศลน่ะมันก็ไม่เต็มสักทีนึงอะมัวแต่ไปโลภไปโลภไปโลภมันก็เต็มไปได้ ดังนั้นถ้าเราอยากได้อินทรีย์บารมีคือโภคทรัพย์เก่าของตัวที่ได้มามันต้องสะสมบารมีในปัจจุบันให้เต็มเมื่อสะสมบารมีในปัจจุบันจนเต็มรอดสมบูรณ์บริบูรณ์ผลของบุญกุศลหรืออินทรีย์บารมีนั้นย่อมส่งผลออกมาได้ในปัจจุบันขณะ ให้เข้าใจตามนี้นะ อาจารย์บอกว่าบาปไม่บาปให้ดูที่ศีลห้า แล้วถ้าบาปข้อใดข้อหนึ่งเราจะบาปแค่ข้อนั้นใช่ไหมถูกต้องดิฆ่าสัตว์ก็รับผลจากการปาณาติบาตไม่เกี่ยวกับการโกหกดิมันคนละเรื่องทำกรรมใดไว้ด้วยเจตนาต้องรับผลเพราะกรรมนั้นแค่นั้นเลย โบราณเขาบอกว่าคิดอะไรจะได้แบบนั้นจริงไหมครับสมมุติผมขับรถอยากได้บ้านไปทำธุระใจก็คิดว่าอยาก ว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับเราให้มันจะเป็นไปตามเราคิดไหมครับไม่เป็นนะ ธาตุย่อมเข้ากันได้ดีโดยความเป็นธาตุคิดฝ่ายกุศลเรื่องดีๆย่อมเข้ามาคิดฝ่ายอกุศลเรื่องไม่ดีย่อมเข้ามาเราเคยได้ยินคำว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไหมจริงๆมันเกิดจากใจเรานี่แหละแต่ไม่ใช่ว่าคิดจะรวยแล้วมันจะรวยไม่ใช่เราต้องคิดออกจากการพยาบาทเบียดเบียนแล้วมันจะเดินไปตามอะไรกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คิดในที่นี้ไม่ใช่คิดนึกแล้วมันจะได้ไม่ใช่ต้องคิดแล้วสร้างเหตุปัจจัยด้วยถ้าคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุเราจะตายตอนนี้ก็ได้อันนี้เรียกว่าคิดถูกคืออะไรมีมรณานุสติคิดเพื่อรอคอยการตายจะได้ขับรถด้วยความอะไรไม่ประมาท อันนี้ไม่มีทางโดนรถชนเลยเพราะอะไรเรากำลังขับรถด้วยความไม่ประมาทเพราะคิดเสมอว่าเราจะโดนรถชนตอนนี้ก็ได้เพราะอะไรเรากำลังรอคอยและขับรถด้วยการมีสติ ดังนั้นคนละเรื่องกัน สาธุ ผม มีคำถามหลาย หลายอย่างหลายข้อเพราะกรรมอะไร อะไรวะ ไม่ตอบ อ๋อในไลฟ์สดอาจารย์ไม่ตอบ พ่อยกสมบัติให้ลูกคนสุดท้ายคนเดียว ถ้าวันหนึ่งพ่อตายและลูกคนโตไม่ช่วยจัดการเรื่องศพ จะอกตัญญูไหมครับเพราะตอนนี้ลูกคนโตเป็นคนดูแลและพ่อและเลี้ยงพ่ออยู่ ยังไงวะ พ่อยกสมบัติให้ลูกคนสุดท้ายคนเดียวถ้าวันหนึ่งพ่อตายและลูกคนโตไม่ช่วย อ๋อ ยกสมบัติให้ลูกคนสุดท้ายเราอยู่ในฐานะคนโตไม่ได้สมบัติถ้าเราไม่มีเงินจัดงานศพให้พ่อนับว่าเป็นความอกตัญญูไหมเพราะเราไม่ได้สมบัติในการจัดก็ไม่อกตัญญูแต่เราต้องทำหน้าที่ลูกถ้าไม่มีเงินในการจัดงานศพก็ให้ลูกคนสุดท้องจัดงานศพแทนได้ตกลงกันแต่หน้าที่ของความเป็นลูกหน้าที่สุดท้ายที่พึงทำให้กับแม่พ่อคืออะไรทำบุญอุทิศทักษิณาทาน ทำบุญอุทิศให้พ่อจนวันเราตาย ทำบุญตลอดชีวิตอันนี้อ้างไม่ได้ยังไงก็ต้องทำใส่บาตรหน้าบ้านก็ได้ให้ข้าวให้น้ำพ่อเราจนวันตายก็ได้ได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องจัดงานศพก็ได้ตกลงกับน้องได้เลยเราไม่มีเงินนะเองมีเงินพ่อให้สมบัติไปแล้วเองจัดงานศพให้เต็มที่ไปเลยนะอยากจัดแบบไหนจัดไปเดี๋ยวข้าจะมาช่วยงานศพในงานเองมาช่วยเสิร์ฟน้ำมาช่วยจัดแจงจัดการมาช่วยจุดธูปไหว้พ่อไหว้แม่มาช่วยดูแลกิจการงานอันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้ ตกลงกันซะในพี่น้องมันตกลงกันได้การขอขมาอโหสิกรรมต่อกัน มันจบกันไปเลยในชาตินี้ไหมครับก็จบ เราตัดจบกันในชาติปัจจุบันแต่วิบากกรรมที่ทำกันไปแล้วจบไหม ไม่จบรับผลต่อไปแต่เราจบกันในเวลานี้แล้วไงสมมติเราทะเลาะกันมาตลอดชีวิตเลยอายุ70ขอโทษขอโพยกันนับจาก70เป็นต้นไปเนี่ยไม่มีวิบากกรรมร่วมกันแล้วแต่ไอ้วันแรกจนถึงวันที่70เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยต้องรับวิบากกรรมต่อไปขอขมากันไม่จบนะเพราะผลของการกระทำมันได้สร้างเหตุสำเร็จเรียบร้อยแล้วต้องรับผลกรรมนั้นหนีไม่ได้แต่ในปัจจุบันจบยังจบแล้วสร้างกรรมใหม่ต่อไปไหมไม่สร้างใช้กรรมนี้จบเมื่อไหร่เราก็จะจบกรรมกับคนนี้ไม่ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดร่วมกันอีก ถ้าเราคิดไม่ดีกับคนอื่นพูดไม่ดีใส่คนอื่นแต่ไม่คิดทำร้ายผลกรรมที่เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีมันจะย้อนกลับมาหาเราไหมเช่นพูดแช่งชักหักกระดูก ให้เป็นนู่นเป็นนี่ขอให้ชิบหายล่มจมขอให้ลำบากขอให้อับอายอับจนประมาณนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ส่งผลกับเราหรอกเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมันจะไม่เป็นไปตามคำสาปแช่ง แต่วจีกรรมคำสาปแช่งแช่งชักหักกระดูกเรียกว่าคำหยาบคาย เป็นวาจาพลุสวาทมีเจตนาพูดจาหยาบคายเพื่อให้อีกคนหนึ่งล่มจมเนี่ยเรียกว่าการพูดคำหยาบเนี่ยไอการสาปแช่งเนี่ยเรียกว่าหยาบแล้วจะได้คำหยาบเนี่ยมีเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นในใจ มีการประทุษร้ายเกิดขึ้นในใจครบองค์ประกอบสมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าวจีกรรม ผลมันจะไม่เป็นไปตามคำสาปแช่งแต่เราต้องรับผลจากการพูดจาหยาบคาย ต้องรับผลตัวนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปทำ คนเราเมื่อถึงคราวตายก็ไม่ต้องตายก็ต้องตายใช่ไหมครับใช่จ้ะเมื่อชาติที่แล้วตายแบบไหนชาตินี้ก็ต้องตายแบบนั้นใช่ไหมไม่ใช่ อันนี้จังไม่เที่ยงชาติที่แล้วอาจจะตายแบบหนึ่งชาตินี้อาจจะตายแบบหนึ่งก็ได้แล้วแต่วิบากแห่งกรรมหรือผลของการกระทำของตน ถ้าเรานึกในใจโมโหพ่อบ่นพ่อให้คนอื่นฟังเราจะบาปไหมบาปจ้ะอันนี้เรียกว่าส่อเสียดนะยุยงให้เขาแตกกันเราไปบ่นพ่อให้คนอื่นฟังเพราะเราต้องการหาพวกพ้องให้เห็นด้วยกับเราและให้อีนั่นด่าพ่อเราเพราะเราด่าพ่อตัวเองไม่ได้ อีนั่นก็เลยบอกพ่อมึงนี่มันชั่วจริงๆเนาะอีนั่นมันด่าได้เพราะอะไรมันไม่ใช่พ่อตัวเองอ่ะอีนี่ก็นั่งฟังหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักสะใจเพราะมีคนอื่นด่าพ่อแทนกูเรียบร้อยแล้วอย่าทำสันดานแบบนี้เรียกว่ายุยงให้แตกกันเนี่ยผิดในสัมมาวาจาอีกแล้วเสี้ยมให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีคนนี้มันจะมองพ่อเรายังไงอ่ะมันก็มองพ่อเราไม่ดีถูกต้องป่ะเพราะเราไปพูดเรื่องไม่ดีให้คนนี้ฟังมันจะมองดีได้ยังไงในเมื่อเราไปพูดไม่ดีเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าวาจาส่อเสียดหรือยุยงให้ชาวบ้านแตกกันอย่าไปทำนะวิบากมันหนักโดยเฉพาะทำกับคนเป็นพ่อเป็นแม่ อดทนอดกลั้นมีเมตตาต่อคนเป็นแม่เป็นพ่อเขามีเจตนาดีในการทำแต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจบริบูรณ์สมบูรณ์เพราะฉะนั้นยอมรับไปตามความเป็นจริงเงียบๆไว้มีขันติเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสไว้ ถ้าเรา ไปเก็บมะม่วงคนอื่นไปฝากอีกคนแต่เจ้าของอนุญาตแล้วจะบาปไหมไม่บาปดิขอแล้วไงถ้าทรัพย์มีเจ้าของเราไปขอเขาเขาอนุญาตไม่เรียกว่าการลักทรัพย์ ถ้าเราทะเลาะกับคนอื่นแบบโมโหมากๆเราแอบแช่งเขาในใจให้เขาเป็นอะไรอันนี้ตอบไปแล้วเนาะ ถ้าเจ้านายสั่งว่าอยากกินข้าวที่มีพวกหมูไก่ปลา แล้วคนใช้ไปซื้อมาทำให้ใครจะเป็นคนบาปวิธีการซื้อ ให้ไปซื้อปลาหมูไก่ที่ตายแล้วอย่าไปสั่งฆ่าที่เป็นจะไม่มีใครบาปเลยแต่ถ้าเขาสั่งเราไปสั่งหมูสดๆเลยนะเอาตัวหนึ่งเลยสั่งมันฆ่าเลยฆ่ามันให้ตาย แล้วเราก็ไปสั่งตามที่เขาแนะนำมาบาปทั้งคู่ วิธีการถ้าเขาสั่งเราเราไม่จำเป็นต้องทำตามว่าต้องไปฆ่าก็ได้เราเอาเนื้อหมูที่ตายแล้วก็ได้เขาไม่รู้หรอก อันนี้ไม่ผิดแต่อีกคนสั่งน่ะมีมโนกรรมเรียบร้อยแล้วแต่การกระทำกรรมนั้นยังไม่สำเร็จแต่สำเร็จที่เจตนาในใจของเขาแต่ปาณาติบาตยังไม่เกิดขึ้นเพราะเราเนี่ยละเว้นจากการฆ่าสัตว์นั้นได้การกินเนื้อสัตว์จำไว้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วน 1. ไม่ได้เห็นว่าฆ่าเนื้อสัตว์นั้นเพื่อเรา 2. ไม่ได้ยินว่าฆ่าเนื้อสัตว์นั้นเพื่อเรา 3. ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเนื้อสัตว์นั้นเพื่อเราสามารถกินได้เลยไม่บาป ในเมื่อเราอยากทำกับข้าวด้วยปลาจากตลาด สั่งฆ่าด้วยอยากให้พ่อแม่กินอร่อย จะบาปมากก็ เอาปลาตายแล้วมึงไม่ต้องอร่อยขนาดนั้นก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องอร่อยถึงขนาดไปซ่าต้องสดๆเดี๋ยวนี้ซื้อปลาเป็นๆมาเอาไม้ทุบหัวมาแล้วนั่งทอดนั่งผัดหรือโยนลงไปเป็นๆสงสารสัตว์เดรัจฉานมันเถอะ อาจารย์นะดูคลิปหนึ่งนะ มันเอาปลานะต่างประเทศนะมันเอาปลาเป็นๆน่ะไปโยนลงกระทะ ปลาหมึกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะปลาหมึกกับมันโยนลงกระทะร้อนๆอ่ะเราจินตนาการดิว่าความทรมานของสัตว์มันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนกว่ามันจะตายเพราะน้ำมันร้อนเราลองเอามือจุ่มลงกระทะดูดิ เราจะทรมานขนาดไหนนี่แค่มือนะนั่นน่ะทั้งตัวลงไปจู้ลงในกระทะร้อนๆอ่ะ วิบากมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนปลาหมึกช็อตอย่างเงี้ยเอาหัวปลาหมึกอ่ะจู้ลงไปน้ำพริกซีฟู้ดอ่ะแล้วปลาหมึกมันดูดใช่ไหมมันดูดมันก็ดูดเอาน้ำพริกเข้าร่างกายตัวเองแล้วมันจะเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนกว่ามันจะตายแล้วเราก็เอาเข้าปากกัดขาดครึ่งลำตัวกัดหัวขาดอย่างเงี้ย ทรมานนะทรมานมากนะสงสารเมตตาต่อสัตว์มันเถอะแล้วถ้าเราทำแบบนี้วันหนึ่งข้างหน้าก็เตรียมตัวได้เลยเราก็ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดรับผลของกรรมแบบนี้เหมือนกัน อย่าไปอยากอร่อยอร่อยมากอย่าไปติดในรสชาติอาหารจนทำให้ตัวเองเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานไม่เป็นวิสัยอย่าเอาเพียงลิ้นชิ้นเดียวไปทำให้ตัวเองล่มจมในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเลยมันไม่คุ้มอย่าแลกเลยดีกว่า กินธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องอร่อยอร่อยขนาดนั้น จริงไหมคะคนเราต้องมีศีลเสมอกันถึงอยู่ด้วยกันได้ เกิดจากความอดทนทั้งคู่ไม่ถ้าศีลเสมอกันเราใช้กับการมีศีลห้า อีที่มันทะเลาะกันเลวทั้งคู่เนี่ยผิดทุกข้ออันนี้ไม่เรียกว่าเสมอแต่เขาเรียกว่าชั่วเสมอกันไม่ใช่ศีลเสมอกัน มันถึงได้อยู่กันได้เพราะมันชั่วเหมือนกัน คำว่าศีลเสมอกันเอาไว้ใช้กับคนมีศีลเสมอกันอยู่กันอย่างสมามัคคีด้วยความเอ็นดูรักใคร่ต่อกันและกันนี่เรียกว่าเสมอกันด้วยศีล แยกให้ออกนะ อธิบายให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้ด้วยค่ะฉันเคยฝันเห็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า ท่าน ถ้าพระท่านกำลังเทศอยู่ถ้าพระกำลังเทศถ้าใครทำเสียงดังหรือพูดรบกวนจะมีโทษให้หูหนวกต้องมีเจตนา ถ้าไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ยึดที่เจตนาเป็นหลัก ถ้ามีเจตนาในการรบกวนพระแสดงธรรมอันเนี้ยมีกรรมแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการรบกวนแต่มันมีความจำเป็นมีเหตุลุกออกไปซะ อย่ามาสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับคนอื่น เบียดเบียนสังขารตัวเองบาปหรือเปล่าเบียดเบียนยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะเช่น ของที่เอามาทำบุญอาหารที่เหลือแล้วเราเอากลับมาบ้านมันจะบาปไหมคะถ้าพระสละแล้วเอากลับมาได้เลยเพราะพระท่านสละเรียบร้อยแล้ว ติดเหล้ายากเลิกยากเหลือเกินทำยังไงดีครับทำใจ เอาตัวเองไปบำบัดซะเผื่อมันจะดีขึ้น การบนบานขอให้สมหวังมันได้ผลได้บ้างไม่ได้บ้าง จริงไหมไม่มีจริงที่ได้เพราะเราไปลงมือกระทำไม่มีไปขอเราได้เราไม่เคยได้จากการไปขอเราได้เพราะเราไปลงมือกระทำจำไว้ ลองกลับไปย้อนหลังดูตัวเองสิ่งที่เราไปอ้อนวอนมาน่ะ เราไปลงมือกระทำไหมถ้าเราไปลงมือกระทำแปลว่าเราได้เพราะการกระทำของตัวเองแต่ถ้าเรานั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วไปอธิษฐานขอแล้วมันลอยมาหาเราอันนี้เรียกว่าได้ ถ้ายังไม่ได้แบบนั้นอย่าเพิ่งเชื่อว่าเทพเทวาอวยพรเพราะเรายังต้องทำอยู่เราต้องรับผลจากการกระทำอยู่การอ้อนวอนจึงไม่มีผลจริง พ่อทิ้งไปไม่มีครอบครัวใหม่นานแล้วกลับมาให้ลูกดูแลพ่อป่วยไม่มีคนเลี้ยงเราจำเป็นต้องดูแลเขาไหมทำหน้าที่ของเราเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาเป็นเรื่องของเขาแต่เราทำหน้าที่ของเราแม้เขาจะไม่เคยดูแลเราเลยแต่เขาก็เป็นหนึ่งในผู้ให้กำเนิดหรืออาจจะดูแลเราในตอนเด็กดังนั้นอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ให้ชีวิตหนึ่งดูแลเขาเท่าที่เราจะดูแลได้ ถ้าเราสร้างบุญกุศลตัวนี้วันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะได้รับบุญกุศลตัวนี้เช่นกัน จริงหรือไม่ที่ศีลเสมอกันอันนี้ตอบไปแล้ว ลูกไม่มีเวลาไปหาพ่อ พ่อแม่ทำแต่งานแต่ส่งเงินให้ทุกเดือนแต่พ่อแม่บางคนก็ไม่อยากให้ได้ ไม่อยากได้แต่เงินอยากได้ลูกไปหาบ้างแต่ลูกไม่มีเวลาจะบาปไหมครับ ก็ไม่ได้บาปถ้าเราไม่มีเจตนาเรายังดูแลแม่พ่อแม่พ่อก็ยังแข็งแรงดีอยู่มันโทรคุยกับเขาหรือลองสละเวลาหาเวลาโอกาสไปบ้างไม่มีเวลาไปเลยเนี่ย มันเป็นคำพูดข้ออ้างมีเวลาเวลามึงไปเที่ยวยังมีเลยจะไม่มีเวลาในการไปหาแม่พ่อได้ยังไงลองสละสักนิดหนึ่งแล้วก็ไปบ้างไม่ใช่ไม่ไปเลยทำหน้าที่ของความเป็นลูกบ้าง เคยได้ยินว่าคนที่ใช้ชีวิตเป็นโสดมีกรรมน้อยกว่าคนที่มีคู่จริงไหมก็ไม่จริงอะนะแต่มันก็ตัดออกไปเรื่องหนึ่งคือเรื่องมานั่งหวงแหนกันมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะมันมีคู่แต่มันมีเรื่องอื่นไหมมันก็ยังมีไงเรื่องเป็นหนี้ก็มีไงแต่มันก็หมดไปเรื่องหนึ่งแต่มันก็ไปเจออีกเรื่องหนึ่งอยู่ดี ปีชงในปีเกิดมันไม่ดีจริงๆไหมปีชงเป็นเรื่องปัญญาอ่อนจ้ะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปีชงไม่มีอย่าไปฟังไร้สาระไม่ก่อด้วยประโยชน์ วันเดือนปีคืนมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามโลกไม่ได้มีผลกับการใช้ชีวิตของเราผลของการใช้ชีวิตของเราคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจนี่คือการกระทำที่เราต้องรับผล วันเดือนปีคืนไม่มีผลเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีจะเกิดขึ้นแก่เราด้วยการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตเลิกชั่วเวลาชั่วยามชั่วไม่มีอะไรสะดวกกับชีวิตเลยเพราะมีแต่ความชั่วในการขัดขวางเพราะเราทำอกุศลกรรมบท10หรือทำกายวาจาใจทุจริต ดังนั้นไม่เกี่ยวกับปีเชิญ เลิกยามหามยามทีวันเดือนปีเกิดไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต อาจารย์เนี่ยถ้าตามดวงชะตาลัคนาราศีเกิดอาจารย์เนี่ยคือลัคนาราศีมีน มีนนะ ราชาฤกษ์นะอาจารย์เนี่ยตามดวงนะเกิดราชาฤกษ์นะฤกษ์ที่กษัตริย์เกิดอ่ะอันนี้ตามลัคนาราศีนะ พวกหมอดูก็จะรู้กันดีเพราะจะเป็นหมอดูมาก่อนราหูเนี่ยเกลียดอาจารย์มากเกลียดเข้าไส้ ถ้าในช่วงที่เขาไหว้ราหูกันในเวลากลางคืนเนี่ยอาจารย์ออกไม่ได้นะไปกระทบแสงราหูดวงจะซวยโชคจะร้าย กูเดินออกฉับเลยยังออกบรรยายอยู่เลย 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมันจะยังไม่เข้าบ้านเลยวันที่เขาไหว้ราหูกันอ่ะ ทำไมอาจารย์ไม่เห็นมีดวงซวยทำไมไม่เห็นมีโชคร้ายเพราะ มันไม่มีมันจะเป็นผลเกิดขึ้นได้อยู่ที่การกระทำของเราไม่เกี่ยวกับดวงชะตาราศีปีชง ไม่มีมีแต่ปีปัญญาอ่อนนะเพราะฉะนั้นใครอยากปัญญาอ่อนก็เชื่อเรื่องพวกนี้ต่อไปใครอยากเดินจะออกจากความปัญญาอ่อนไร้สาระงมงายเหล่านี้อยู่กับการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองลองถามดูซิปีไม่ดีมันส่งผลไม่ดีกับเรายังไงเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยก็มึงตั้งอยู่บนความประมาทปีนี้นะโอ้โหเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังเลยก็มึงไม่รู้จักประมาณในการใช้เงินของตัวเองปีนี้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลยก็มึงแดกยัดทนานขนาดนั้นสุขภาพร่างกายก็ต้องย่ำแย่ออกกำลังกายก็ไม่ออกตื่นมาตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมาแดกอยู่ได้แล้วมันจะไม่ป่วยได้ยังไง เห็นว่ามันทำตัวเองทั้งนั้นแต่ไปโทษนู่นโทษนี่สันดานไม่เคยโทษตัวเองเห็นไหม ดังนั้นกลับมาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราเข้าใจเลยว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่เราเท่านั้นที่ลงมือกระทำทางกายวาจาใจสุจริตให้ผลดีทุจริตให้ผลชั่ว กลับมาศึกษาปฏิบัติตามคำสอนแล้วชีวิตเราจะง่ายมากจะโคตรง่ายไม่ต้องไปวิ่งว่ายตามใครไม่ต้องไปทำอะไรทำที่ตัวเองจบที่เราเบาที่สุดง่ายนิดเดียวแล้วทุกอย่างจะดีกว่าเดิม จะเจริญขึ้นกว่าเดิมอาจารย์เดินออกจากความเห็นผิดอาจารย์เคยเป็นหมอดูร่างทรงอาจารย์เดินออกมาได้ชีวิตอาจารย์มีความสุขมากโล่งมากเจริญมากทุกอย่างทุกประการดีไปหมดทุกอย่างทุกเรื่องไม่มีอะไรไม่ดีมีความสุขมากมีความทุกข์น้อยมาก ลองทำดูแล้วจะรู้ว่าคำสอนพระเจ้ามันทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในชีวิตเรา ทำทุกอย่างมาสารพัดและไม่มีอะไรดีขึ้นลองกลับมาทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าบ้างจะได้รู้ว่ามันเปลี่ยนได้จริงๆลองสักครั้งในชีวิตแล้วจะรู้ได้เลยว่าโอ้โหคำสอนพระเจ้ามหัศจรรย์ อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนั้นไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการบรรยายธรรมสิ้นสุดลงแล้วนะคะ โดยท่านอาจารย์เบียร์บุญตื่นธรรมนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะให้ท่านคณะผู้บริหารนะคะ โดยท่านอาจารย์เกียรติศรีนะคะได้มอบในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับท่านอาจารย์เบียร์แล้วก็ให้คณะผู้บริหารที่เดินทางมาร่วมถ่ายภาพกับอาจารย์เบียร์ด้านหน้าเวทีนะคะ
ไม่น่าจะต่อนะมันเอาขึ้นรถไม่ได้
เรียนเชิญท่านนายกกีอ่อนศรีค่ะ